เรื่องของเข็มทิศชีวิต วันนี้คุณเข็ม
ตกใจเลยว่าเข็ม
เข็มทิศชีวิต เข็มไงเข็ม
อ๋อเข็ม
ป้าเข็มก็จะมาเล่าต่อเนื่อง เพราะป้าเข็มมีข้อมูลเพิ่มเติมใช่ไหม
ใช่ ไม่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะที่เข็มที่เข็มพูดไปเมื่อเทปที่แล้ว
อืม
ก็ได้รับการตอบรับอย่างรุนแรงมาก
รุนแรงมาก
รุนแรงมากเลยแล้วแล้วก็จะมีเพื่อนเข็มบางคนหรือว่าคนรู้จักเนี่ยนะคะก็ติดต่อมาแบบเฮ้ยเข็ม
อืม
มันมีความจริงนะ
เออ
มันมีอีกฟากหนึ่งอุ้ยเหรอเหรอไหนเธอเล่ามาซิพอพอเข็มไปฟังเนี่ยเข็มเข็มรู้สึกอุ้ยเออจริงๆอะในฐานะ
อ๋อ
คนที่มาเล่าข่าวแบบนี้เราก็ควรมีแบบสองมุมไง
อืม อืม
ก็เลยโทรไปเล่าพี่ตาฟังพี่ตามีคนนี้บวกกับรายการพูดได้ไหม
ได้ป้าพูดได้ค่ะ
เคลียร์ชัดๆเคลียร์ชัดๆเนี่ยอ่าล่าสุดเนี่ยนะคะก็เพิ่งมีคนที่อยู่ในเออเขาเรียกอะไรนะไปไปเรียนเนี่ยแล้วเป็นดาราช่องเจ็ดใช่ไหม
เคลียร์ชัดๆทาง Workpoint ก็คือ ไปเป็นลูกศิษย์ของครูอ้อยเหมือนกัน
ใช่ ชื่ออะตอมป่ะ
ชื่ออะตอมอ่า
ไม่รู้จัก
ก็ก็เห็นตอนออกรายการเคลียร์ชัดๆอ่ะเออเขาก็มาเล่าให้ฟัง
ไม่รู้จักนะ แล้วเนื้อหาที่ได้ยินมานะคือเข็มเข็มบอกก่อนนะว่าเข็มพูดตรงนี้ว่าเข็มไม่ได้ดูแต่เข็มเห็นเป็นคลิปคลิปแล้วก็ฟังแล้วก็แบบใช่หรอไม่ไม่แน่ใจแล้วเผอิญว่าก็มีสายตรุ่งตร่างโทรมาหาเข็มบอกว่าอุ๊ยฉันอยู่ข้างตอนเรียนฉันอยู่กับคนนี้เลย
อืม อ๋อ อ๋อ เออ
ไม่ใช่อย่างนี้เลย
อ๋อ
แล้วเข็มเนี่ยนะคะเคยเรียนคล้ายๆแบบนี้นะคะเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นโค้ชเกี่ยวที่ทำงานเกี่ยวกับสมองเป็นหลักวิทยาศาสตร์ไม่ใช่ไสยศาสตร์ไม่ใช่การถอดจิตวิญญาณอะไรทั้งสิ้นเนี่ยเข็มเคยเรียนมาก่อนแล้วเข็มคิดว่ามันน่าจะมีพื้นฐานคล้ายๆกับคอร์สเข็มทิศชีวิต
อืม อืม
เขาไม่ได้ถอดจิตไม่ได้ถอดวิญญาณกลับไปในอดีตอะไรทั้งสิ้นเลยนะพี่ตาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่เข็มเรียนมาคือเขาจะทำงานกับสมองของเราสมองของเราเนี่ยนะคะจำทุกอย่างได้เด็กอายุสามขวบจะจำพอสามสี่ห้าหกเจ็ดเราจะจำได้แต่เด็กอ่ะพอไปเละเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาเนี่ยสมองรับรู้เสร็จปั๊บประมวลผลพี่ตา
อืม
เด็กไปเล่นอย่างอื่นต่อไปวิ่งเล่นก็แบบลืม
ก็จะไปจำเรื่องใหม่อ่า
แต่เรื่องมันยังอยู่ในสมองอยู่
เออ
ความจำเด็กเนี่ยมันจะเหมือนสั้นแต่มันจะถูกฝังชิปไว้ในสมองเพราะฉะนั้นเข็มยกตัวอย่างสมมุติว่าเด็กเนี่ยเห็นพ่อแม่ตบตีกันเปี้ยป้าเปี้ย
อืมอืม
พอถึงเวลาหนึ่งตอนเด็กคนนี้โตขึ้นมาเนี่ยเด็กคนนี้จะรู้จะแบบมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่คล้ายกับวันนั้นเช่นแม่อาจจะด่าพ่อคำหนึ่งแล้วไปเจอคำเดียวกันเด็กจะตบคนตรงข้ามอัตโนมัติเลย
มันมันฝังอยู่แล้ว
มันเป็นอัตมันฝังอยู่แล้ว
อ๋อ
คอร์สที่ทำงานเกี่ยวเกี่ยวกับสมองมนุษย์เนี่ยนะคะเขาจะดึงตรงนี้ออกมา
อ่า
แล้วเขาก็จะให้เราทำงานกับตรงนั้นว่าเราเลือกที่เราจะไม่ได้เป็นแบบที่เราฝังชิปไว้ก็ได้แล้วเราก็เอามันเนี่ยกลับไปอย่าเอามันมาดำเนินชีวิตอย่ามานำชีวิตเราเพราะฉะนั้นเข็มถ้าบอกว่าคนที่เคยเกเรคนที่เรียนไม่เก่งคนที่รู้สึกแย่สามารถรู้สึกดีขึ้นมาได้ ทำไมฉันถึงไม่ประสบความสำเร็จแต่คอร์สเนี่ยมันทำงานเพื่อให้เราอะลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างที่แตกต่างไป
นี่คือคอร์สที่เข็มบอกว่าไปเรียนเนี่ย
เข็มเรียนแล้วแล้วเข็มรู้สึกว่ามันคล้ายกัน
คล้ายกับคอร์สเข็มทิศชีวิตเหรออ๋อ
ใช่ใช่แต่เข็มไม่เคยเรียนคอร์สเข็มทิศชีวิตนะคะแต่เข็มพอจะทราบว่าพื้นฐานมันประมาณไหน
อืม
มันมันไม่ใช่แบบโอ๊ยทอจิตที่แบบอะไรนะกระดิ่งกระดิ่งของพี่ตา
เอ่อสะกดจิตถ้าเคยได้ยินว่าในคอร์สเนี้ยเขามีการแบบสะกดจิตท่ามกลางคนที่แบบอยู่ในห้องเป็นร้อยอ่ะบอกตรงว่าเราเห็นนะเราเห็นภาพแบบนั้นว่าสะกดจิตคือเรานอนอยู่อย่างนี้ใช่ป่ะเข็มแล้วก็มีคนมาสั่นกระดิ่งกิ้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 งแล้วเราก็เข้าไปอยู่ในภวังค์แล้วตื่นขึ้นมาเราก็พูดอะไรก็ไม่รู้ที่เราไม่รู้ตัวอาจจะเป็นความลับที่เราไม่อยากให้ใครรู้อะไรเงี้ยแต่กลัวมากเลยเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเรามีอะไรที่มันแบบ
อืม ตื่น ตื่นตื่น อืม สะกดจิตหมู่อย่างเงี้ยเหรอ
ฝังอยู่เออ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 ฝังอยู่ไม่ใช่อะไรที่มันบอกว่าฝังอยู่ตั้งแต่วัยเด็กไงที่เราไม่รู้อ่ะ
อ่ะ โอเค การสะกดจิตแบบนั้นน่ะที่ให้เราหลับไปแล้วแบบเดินไปประตูนี้ประตูมันหนังไงจะต้องทำทำโดยนักจิตวิทยาหรือว่าหมออ่ะแต่ว่าคอร์สแบบนี้ค่ะเขาจะให้เราเนี่ยย้อนกลับไปในอดีตโดยมันจะมีวิธีการเหมือนกับเคลียร์สมองเราเป็นวิทยาศาสตร์หมดเลยนะไม่มีอะไรอิทธิฤทธิ์ไม่มีอะไรแบบมหัศจรรย์เลยแต่มันจะต้องให้คุณเนี่ยอยู่แบบว่างๆที่สุดอะคล้ายๆเราเรานั่งสมาธิเสร็จปั๊บอะเรานั่งไปนานๆปฏิบัติไปแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันจำเรื่องฉันเคยแบบ
เออมีปะ เออ เหรอ อืม เฮ้ย
ทะเลาะกับแม่ไว้เฮ้ย
เออเออ
ไม่ได้แล้วฉันอยากแก้ไข คอร์สเหล่านี้เข็มจะบอกว่ามันมีทั้งดีและไม่ดีแต่เราเลือกใช้ในสิ่งที่ดีเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการที่เรามี
อืม
possibility หรือมีแบบความเป็นไปได้ในชีวิตใหม่ๆอ่ะ
อืม
เราเอาอันเนี้ยไปโกงคนก็ได้นะ เราเลือกที่จะเป็นคนดีก็ได้นะมันอยู่ที่เราเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เข็มถึงเอางี้ละกันพี่ตาเข็มพูดแบบเนี้ย เดี๋ยวคนจะไม่เชื่อเพราะโอ้ยเข็มเพราะว่าเข็มไม่เคยเรียนพูดตรงๆอะไร
อ่า อืม ก็นี่ไงก็จะมีคนมีคน
อ๋อนึกว่าจะเสียบนึกว่าจะชาร์จเข้าสมอง
มีคนเป็นตัวแทนของครูอ้อยจะมาพูดใช่ไหมเออ
แต่ว่ามีมีคนหนึ่งชื่ออาเข็มเข็มจะเล่าชื่อคุณบัวละกันคุณบัวเนี่ยนะคะเขาเรียนอยู่เขาเรียนอยู่ข้างๆคนที่มาออกนี้เลยแล้วเขาก็
ค่ะ ที่มาออกเคลียร์ชัดๆที่ชื่ออะตอมอ๋อ
ใช่แล้วเขาก็เคยเรียนคอร์สเดียวกับ เอ่อ
อาตุย
อาตุ้ยตุย
อ๋อ
ที่มีเรื่องมีราวนี้แหละแล้วเขาก็เห็นกะละแมอยู่ในนั้นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยเขานี่แหละเราไปถามคนที่เขารู้จริงๆดีกว่า
อืม อืม อืมโทรเลยโทรเลยโทรเลยนะคะ
นี่แหละโทรเลย รับด้วยนะจ๊ะรับหรือเปล่า
อ่ารับด้วยนะคะนัดหมายมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นที่เราได้ฟังข่าวมาตลอดเนี่ยเราฟังจากฝั่งหนึ่งเดี๋ยวเราลองมาฟังจากคนที่เขาร่วมอยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงๆด้วย
ถูก ใช่ค่ะ
อ่า
ฮัลโหลคุณบัวค่ะอยู่ยัง
สวัสดีค่ะคุณบัว
อ๋อ อุ้ย
เราเคยเจอกันเหรอ
เฮ้ยทำไมเสียงเบา
ใช่บัวเคยถ่ายรูปพี่ต๊ะแต่นานแล้วล่ะเป็นสิบปีสมัยอยู่ itv
อื
โอ้โห
บัวเคยไปถ่ายสัมภาษณ์
ม
ยี่สิบปีแล้ว
ยี่ยี่สิบเนาะเออบัวบัวเคยไปถ่ายรูปพี่ต๊ะแต่พี่ต๊ะเขาจำบัวไม่ได้หรอกตัวเล็ก
สิบปี น่าจะจำได้นะถ้าเจอกันนะคะ
อ่า อ่
ๆ
บัว
า
เออ
วันนี้ขอบคุณมากเลยเพราะว่าถ้าจะต้องเอ่อยอมรับก็คือว่าพี่เนี่ยก็เห็นจากข่าวเอ่อเห็นจากข่าวมาตลอดว่าครูอ้อยทำอย่างนี้ทำให้ลูกศิษย์หมดตัวร้อยล้านก็หมดอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าความจริงเนี่ยจากคนที่อยู่ในเหตุการณ์จริงๆไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยค่ะบัว
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ยินดีเลยค่ะ
อืม
อืม
ยินดี
งั้นอย่างนี้ถามถามไปทีละเรื่องก่อนดีไหม
ยินดี
อืมอืมอืม
อ่ะข่าวของคุณตุ๋ยก่อน
อืม
เรื่องที่บอกว่าเนี่ยเออเคยมีร้อยล้าน
อืม
แล้วพอไปเรียนเนี่ยนะอยู่ในนั้นเจ็ดแปดปีหมดเลยแล้วมีหนี้ติดมาห้าสิบล้าน
อืม
อันอย่างเงี้ยบัวสามารถเล่าได้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวอันนี้ on air ยังคะเนี่ย
on air อยู่ค่ะ
ออนแอร์แล้ว
อ้าว on air อยู่นะคะสวัสดีค่ะ <laughs> ตายแล้วเอ่อ มีร้อยล้านขอขอคำถามเอ่อขอโทษนะคะขอคำถามอีกรอบนึงค่ะ
โอเคเคสของอาตุ้ยตุ๋ยอะค่ะที่เขาออกมาจากเออเขาเรียกอะไรนะวงเวียนของเข็มทิศชีวิตเนี่ยแล้วเขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า
ค่ะ ค่ะ
ตอนที่เขาไปเรียนเนี่ยเขามีเงินอยู่ร้อยล้านบาทแล้วก็
อืม
ค่ะ
ทางทางเออเขาเรียกอะไรนะ เอ่อทางเข็มทิศชีวิตเนี่ยครูอ้อยเนี่ยบอกว่าไม่ให้เขาคบคนในวงการให้เขาแบบเหมือนกับทำงานที่วงการน้อยลงคนอื่นเป็นแบบมารอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เงินเนี่ยจากร้อยล้านเนี่ยไม่เหลือเลยแล้วแถมออกมาเนี่ยมีหนี้อีกห้าสิบล้าน
อ่า
อันเนี้ยบัว
อืม
ว่ายังไง
อ่าข้อหนึ่งบัวขอถามก่อนว่า ร้อยล้านเนี่ยมีตอนไหน
อืม
แล้วมีจริงไหม
อืม
มีหลักฐานให้ดูไหมว่ามีเคยมีเงินร้อยล้าน
อืม
อืม
แล้วแล้วบัวรู้ไหมว่าจริงๆแล้วอ่ะเขามีหรือไม่มี
นะ
เออ
เออบัวไม่อันนี้บัวไม่รู้แต่ไม่รู้ไม่รู้ว่าเขามีหรือไม่มีแต่บัวเคยได้ยินแต่ว่าตอนที่เขาเข้ามาใหม่ๆเขาเคยพูดว่าเขาอยากมีเงินหนึ่งล้าน
อืม
อืมตอนเขาเข้ามาเรียนใหม่ๆเลยเขาบอกว่า
ประมาณปีอะไรคะบัวคุณบัวประมาณปีอะไรคะ
หนูอยาก โอ้ เดี๋ยวบัวเรียนก็น่าจะเจ็ดแปดปีอย่างต่ำแล้วนะคะ
อ๋อโอเคได้ค่ะ
แปดปี
หลักนานนานแล้วค่ะนานแล้วค่ะก็เขาก็น่าจะเพิ่งเพิ่งเขาก็น่าเพิ่งมาเรียนใหม่ๆเหมือนกัน เขาเซลล์สปรินว่าเออเขาอยากได้เงินล้านหนึ่งเขาอยากมีเงินล้านหนึ่ง
ค่ะ
อืม
ณตอนนั้นค่ะ
อืมอยากมีเงินล้านเหรอ
ค่ะ อยากมีเงินล้านอยากมีเงินล้าน
แสดงว่าก็ตอนตอนมาเรียนเขาไม่ได้มีร้อยล้านถูกไหมแล้ว
เขาไม่เขาเขาไม่ใช่ไม่มีร้อยล้านเขาไม่มีเงินล้าน
แล้วระหว่างเรียนเนี่ย
อืม
เขามีรายได้จากไหนอะคะ จากคอร์สนี้หรือว่าเขาไปทำธุรกิจอย่างอื่นแล้วเขาถึงมามีร้อยล้านหรือเปล่า
ตอนนั้นเขาเขาก็เป็นดีเจอยู่ไม่ใช่เหรอเป็นดาราไง
อืมเขาเป็นพิธีกรใช่ไหมเป็น
เออเขาก็น่าจะมีรายได้นะใช่ไหม
เอ็มซี ถึงร้อยล้านไหมคุณมีถึงไหม
ไม่รู้ไม่โอ้โหไม่มี อ่าอ่าอ่าเชิญเชิญคุณบัวต่อค่ะ
ก็ เขาเคลมว่าเขาขายขายของไม่ใช่เหรอคะ
อ่าคอลลาเจน
อ๋อ
เขาเคลมว่าเขาขายของใช่
อืม
เขาขายคอลลาเจนใช่เขาเคลมว่าเขาขายคอลลาเจนแต่ทีเนี้ยมันจะได้ถึงร้อยล้านหรือเปล่า
อ่า
อืม
บัวไม่เคยได้ยินว่าเขามีร้อยล้าน
โอเค
อืมอ่าหนึ่ง
อืม
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ค่ะ
แล้วก็เออแล้วเมื่อกี้ที่ที่ที่คุณเข็มพูดกับบัวบอกว่าอะไรนะไม่ไม่คบคน
ใช่เหมือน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 กับตัดคนในวงการออกไปอะไรประมาณนี้เข็มเข็มจำคำพูดเป๊ะๆไม่ได้ไปเดี๋ยวพูดแล้วผิดอ่ะ
คือเขาอ่าที่ถ้าจะอ่านดูประมาณฟังว่าสมมติว่าคนในวงการเนี่ยเพื่อนเขาอย่างอย่างสมพลอะไรเงี้ยก็เตือนเขามีอะไรก็เตือนเขาว่าอย่าเข้าไป
อ่าไก่สมพล
อย่าเข้าไปถลำตัวลึกลงไปใครเตือนเขาก็โกรธอันนี้ที่เขาเล่านะจน
อืม ตาแข็งใส่
เอ่อตาแข็งใส่จนแฟนเขาจริงๆเลยเนี่ยแฟนก็ที่คบกันเนี่ยก็ต้องเลิกกัน
อืม
เออคือชีวิตที่มุ่งมั่นอยู่กับการปฏิบัติกับครูอ้อยอย่างเดียวอันนี้ที่เขาเล่านะครูบัว
อืม
คำคำพูดที่เขาพูดเนี่ยคือหนึ่งเขาเหยียดคนอื่นว่าเป็นคนไม่ดี ใช่ไหมวันนั้นที่ที่เขาพูด
ค่ะ
ตามคำตามคำพูดเป๊ะๆเลยนะแล้วก็การมีแฟนเป็นเรื่องไร้สาระเอ่อ
อ่า
แล้วก็วงการบันเทิงเป็นเรื่องไร้สาระ คนอื่นเป็นคนไร้สาระบัวว่าอันเนี้ยมันเป็นนิสัยส่วนบุคคลของคนไม่ใช่นักเรียนเข็มทิศทั้งหมด
อืม
อื
อ
ม
มันเป็นืการตีความของตัวเขาเองหรือเปล่าคนเดียวหรือเปล่าที่ไปตีความอย่างนั้นด้วยตัวเขาเอง
ม อ๋อว่าว่าการเอ่อคบคนในวงการเป็นเรื่องไร้สาระอะไรพวกนี้คือเขาตีความเอาเองแต่ในคอร์สหรือว่าครูอ้อยเขาไม่ได้สอนแบบนี้ถูกไหม
คือครูสอนให้เราคบคนดีนี่คือเรื่องจริงบัว
อืม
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 ไม่เถียงเรื่องคบคนครูสอนไหมครูสอนครูสอนให้ให้คบแต่สัตบุรุษให้คบคนดีคนเมาคนพาลเราอย่าไปคบอันนี้ครูสอนแต่แต่ว่าลูกศิษย์คนไหนจะไปตีความและใช้ชีวิตยังไงนั่นน่าจะไม่เกี่ยวกัน
อืม อืม
พี่เข็มพี่ตาเข้าใจที่บัวพูดใช่ไหม
อ่า
เข้าใจ
เข้าใจ
แต่
เข้าใจ
ใช่ไหม
แต่ว่าคุณบัวคะคำ
เออคือสอนไหมสอน
เอ่อเอ่อคำว่าคนดีเนี่ยบางทีคนก็มองไม่เหมือนกันเนาะอย่างเข็มเนี่ยอย่างตั๊กกับเข็มเนี่ยสนิทกันตั๊กก็มองว่าเข็มดีถูกป่ะเราก็เออเข็มทำอะไรผิดเราก็เออเพื่อนกันแต่อันนี้อันนี้อันนี้พูดกันตรงๆเลยว่าคนที่ข้างนอกที่ไม่รู้จักเข็มเวลาตั๊กไปบอก
เขาก็ว่าเข็มเลว
ถูกพอตั๊กไปบอกว่าตั๊กสนิทกับเข็มทำรายการกับเข็มก็จะบอกว่าอ๋อจะคบเข็มได้เหรอเข็มเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แน่เขาก็มองว่าเข็มไม่ดี แต่ในขณะที่เราก็อ่ะเรารักกันเราเป็นเพื่อนกันเพราะฉะนั้นความดีของคนไม่เหมือนกัน
อืม
ที่ครูอ้อยบอกว่าให้คบคนดีคนดีเนี่ยนิยามเป็นยังไงของของของคอร์สเนี่ย
เอา ง่ายๆนะ
เออ
คือเราดูจากศีลห้าเป็นหลัก ถ้าถามบัวนะ
อืม
เอาเอาเอาในความรู้สึกของบัวนะ เราดูจากศีลห้าเป็นหลักว่า คนนี้หนึ่งสุราเมรยะตลอดหรือเปล่า
อื
กินเหล้าเมายาเป็นประจำหรือเปล่า
มเจ้าอ๋อเจ้าชู
โก
้
เออผิดศีลตลอดหรือเปล่า
เมาเหล้า
ชอบผิดลูกผิดเมียเขาไหมเป็นเป็นชอบเป็นเมียน้อยชอบแย่งแฟนชาวบ้านไหม
โกหก ค่ะ
เอ่อชอบโกหกเป็นเป็นนิจศีลหรือเปล่า
อื
ทำมาหากิน
อ๋อศีล
ม
สุสุจริตหรือเปล่า
ห้า อืมอืมอืมรักษาศีลห้า
อืม
ชอบฆ่าสัตว์ชอบทรมานสัตว์หรือเปล่าอันอันอันนี้บัวคำว่าคนดีเบื้องต้นสำหรับบัวนะ
อืม ค่ะ
ก็เราเราก็ใช้ศีลห้าของพระพุทธเจ้าเป็นเป็นตัวตัดสินก็ได้
อืม
แต่คนดีไม่ดีมันมองตาเปล่าไม่เห็นหรอกแต่ว่าอ่ะสมมุติว่าบัวบัวบัวรู้จักกับเข็มและเข็ม
ค่ะ
เข็มชอบชอบผูกหมาเงี้ยบัวก็อ่ะไม่โอเคนะทำไมจิตใจเป็นแบบนี้อ่ะ
อ๋อ
แบบนี้หรือว่าทำไมเข็มชอบโกหกอ่ะโกหกเออหรือว่าเวลาเราคุยกับเข็มเข็มชอบนินทาชาวบ้าน
เออ
อ่า
เข็มชอบเข็มชอบด่าชาวบ้านเป็นประจำอ่ะถ้าอย่างเงี้ยเราก็ควรจะ
มันสมเรื่องสมมุติค่ะทุกคนค่ะ
นี่
ทีมงานที่ถูกแล้วทำไมเรื่องสมมุติดิฉันไม่
นี่คือเรื่องสมมติเรื่องสมมติ
ดิฉันไม่ชอบนินทาคนดิฉันปวดหัว
สสหรือว่าแบบพอบัวไปเข้ากลุ่มเพื่อนกลุ่มนึง
เออ
วันๆเอาแต่แกดาราคนนั้นน่ะตกลงเขาเป็นไหมเขาทำไหมอ่ะอย่างเงี้ยมันก็เป็นมัน
อืม เออ
อืม
เป็นการ การพูดคุยที่เราก็ไม่คุยดีกว่าไหม
อ่า
ถ้าถาม
อ๋อ
อ่าอ่านี่คือนี่คือคำว่าคนคนดีท
อืม
ี่ ที่ที่บัวจะสื่อ
ค่ะ
ค่ะ
โอเค
อ่ะคุณบัวอย่างนั้นต้าถามอย่างนี้ถ้าที่ต้าฟังจากที่คุณตุ๋ยให้สัมภาษณ์นะเขาบอกเขามีร้อยล้านอ่ะซึ่งตอนเนี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเขามีร้อยล้านจริงๆแต่สมมุติว่ามีสมบัติแบบนั้นจริงๆนะแล้วพอเข้าไปศึกษาไปเอ่ออยู่ใกล้ชิดเรียนรู้เข็มทิศชีวิตเรียนรู้ครูอ้อยแล้วเนี่ยถ้ามันหมดร้อยล้านแล้วก็มีหนี้เป็นห้าสิบล้านเนี่ยมันจะหมดได้จากอะไรอ่ะจะต้องไป
ค่ะ ค่ะ
อืม
ทำบุญหรือจะต้องบริ่จาคให้ครูเหรอจะต้องเอาไปช่วยครูหรืออะไรยังไงมันหมดยังไงเออ
ใช ครูครูขอเงินเหรอครูขอทีละห้าสิบล้านงี้เปล่า
จะต้องไปซื้ออะไรอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
เออไปลงทุนในอะไรคอร์สครูหรือเปล่าหรือต้องไปจ่ายเงินค่าคอร์สอะไรเยอะแยะมันทำไมมันถึงหมดอ่ะ
เออ
เออ
เอาข้อหนึ่งเลยนะเท่าที่บัวรู้เนี่ยอาอาตุ๋ย
อืม อืม
พูดชื่อเขาได้ใช่ไหมคะอาตุ๋ยเรียนฟรีอาตุ๋ยไม่เคยเสียเงินค่าเรียน
ได้ อ๋อเรียนฟรี
ดาราเรียนฟรีทุกคน
อ๋อ
โอ้เหรอไม่รู้
หรือดาราเรียนฟรีหรือแม้แต่คนที่ไม่มีตังค์
อืม อืม
แต่มีความจำเป็นที่อยากเรียนครูก็ให้เรียนฟรี นี่คือสิ่งที่บัวรู้นะเพราะเพื่อนบัวบางคนที่
อืม
ที่ไม่มีเงินแต่เขามีปัญหาชีวิตครูก็ให้เข้ามาเรียนฟรีโดยที่ครูไม่เก็บตังค์ครูก็ไม่ได้เก็บตังค์ทุกคน
ค่ะ
อืม
นะคะนี่นี่คือเรื่องเรื่องค่าเรียนก่อน
อืม
แล้วก็สิ่งที่รู้ก็คืออาเนี่ยเอ่ออยู่กับครูอยู่บ้านครูกินอยู่อยู่กับครู
อ๋อ
เห
ไป
โอ้
รอ
เที่ยว
กินอยู่เลยเหรอ กินอยู่
กินอยู่กับครูกินอยู่กับครู
อยู่บ้านครูเออแล้วแล้วแล้วไปเที่ยวไปเที่ยวด้วยกันด้วยเออ
อยู่บ้านครูกินอยู่กับครู ไปเที่ยวด้วยกันเวลาเขาทานข้าวด้วยกันเนี่ยบัวบัวบัวเคยไปบ้างนะคะแต่ก็ไม่ได้บ่อย
เออ
ทุกครั้งกินครูจ่ายตังค์ทุกคนหารบางครั้งครูเลี้ยง
เออ
เพราะฉะนั้นไม่ไม่มีใครเลี้ยงครูครูไม่เคยยอมให้เลี้ยง
แล้วเวลาไปเที่ยวเมืองนอกอะเวลาเห็นไปยุโรปไปอะไรอย่างเงี้ยต้องจ่ายค่า
อืม
ก็ตัว
ตั๋วค่าโรงแรมเองปะ
จ่ายเองสิคะตัวใครตัวมันสิคะ
อ๋อจ่าย
อ๋อแค่
ทุกคน
เอง
แค่ไปเที่ยวด้วยกัน
ครูอเมริกันแชร์ไปเที่ยวด้วยกันอเมริกันแชร์ค่ะทุกคนไม่มีใครต้องออกตังค์ให้ให้ใคร
อืม อืม
ไม่มีใครออกตังค์ให้ใครนอกจากแบบ เอ่อ อ่ะสมมุติมื้อนี้บัวอยากอ้าว มื้อนี้บัวซื้อขนมมาเลี้ยงเพื่อนนั่นก็นั่นก็อีกส่วนหนึ่งนี่สมมุตินะคะแต่บัวบัวก็ไม่เคยไปเที่ยวกับครูแต่
อืม
อ่ะอย่างนั้น
เท่าที่บัวรู้ทุกคนคืออเมริกันแชร์ทุกคนคือแชร์กันหมดไม่มีใครต้องเลี้ยงครู
ค่ะ คุณบัวคุณบัวแล้วแล้วกลับไปที่คำถามพี่ตาเมื่อกี้เนี่ยว่าแล้วที่เขาบอกว่าร้อยล้านนี่เขาหมดเหมือนเขาหมดตัวเนี่ยเขาจะหมดจากอะไร
เออจะหมดจากอะไร
อืม
เขาเขาต้องจ่ายอะไรบ้างเขาต้องซื้ออะไรบ้างที่ตาได้ยินมานะคุณคุณบัวอันนี้ตาไม่รู้ตาได้ยินมาว่าครูเนี่ยครูอ้อยเนี่ยสร้างให้สร้างหมู่บ้านสร้างคอนโดราคาแพงแล้วก็ลูกศิษย์อ่ะก็ต้องไปซื้อต้องไปซื้อ
อืม อืม บังคับซื้ออย่างเงี้ยเหรอ
บังคับซื้ออะไรประมาณเนี้ยได้ยินมานี่นี่ไม่รู้จริงหรือเปล่าคะ
เอ่อสร้างคอนโดนี่ไม่มีนะคะคอนโดราคาแพงเนี่ยไม่มี
คอนโด อ๋อ
คอนโดที่อาตุ๋ยอยู่นี่ก็อาตุ๋ยก็ซื้อของอาตุ๋ยเองที่เป็นหนี้ห้าสิบล้านก็
อืม
ก็นะเขาก็พูดเองว่าเขาเป็นหนี้อสังหาริมทรัพย์เขาพูดเองในรายการแฉถ้าคนจับได้เขาพูดเองเออแต่แต่เราก็ได้อสังหาริมทรัพย์นะเขาพูดมาเอง
อืม
อ๋อก็คือซื้อซื้อบ้านเอง
เพราะ เขาซื้อบ้านของเขาเองเพราะฉะนั้นหนี้ห้าสิบล้านเขาเขาปลดง่ายมากเลยเขาก็อย่าอยู่สาทรสิคะ
อืมอ่ะ
เขาอย่าอยู่คอนโดสาทร ราคาห้าสิบหกสิบล้านสิคะ
อ๋อก็แค่ก็แค่ขายไป
เขาเขาเขาแค่ขายคอนโดที่เขาอยู่แล้วเขาไปอยู่คอนโดคอนโดที่อื่นสองสามล้านเขาก็จะไม่มีหนี้ห้าสิบล้าน
อ่า
แล้วแล้วบัวคิดว่าเขาทำไมเขาถึงต้องออกมาโจมตีครูแบบนี้ถ้าถ้าเกิดว่ามันวินมันมันไม่ได้มีอะไรที่จะต้อง
แล้วแล้ว เออเออ
เสียหายหรือว่าโดนหลอกเงินอะไรแบบเนี้ย
บัวก็ไม่เข้าใจเพราะว่าจริงๆแล้วคุณครูเลิกสอนไปหลายปีมากแล้วนะคะสองสามปีแล้วจริงๆแล้วและแล้วแล้วอาอาตุ๋ยก็กับก็ไม่ได้เจอกับครูมาน่าจะมาเจ็ดแปดปีแล้วน่าจะน่าจะหลายหลายปีแล้วมันเป็นเรื่องที่จบมานานแล้วบัวไม่บัวไม่เข้าใจหรือว่าแบบก่อนที่เราจะขายของอะไรสักอย่างเราต้องพูดเรื่องอะไรให้คนแบบสนใจให้มันพีคให้มันน่าสนใจคนจะได้มาซื้อของเราหรือเปล่าหรือต้องหาเรื่อง
อ๋อเลิกสอนแล้วด้วย อืม อืม อ๋อ
ขึ้นมาพูดโดยที่ไม่ได้คำนึงว่าใครจะเดือดร้อนหรือเปล่าก็ไม่รู้
อ
แล้วงั้นงั้นถามไหนๆก็ถามเรื่องนี้แล้วแล้วความสัมพันธ์ของครูอ้อยกับกะละแมเนี่ยคะตอนนี้ถือว่า
ืม อืม
มีโกรธอะไรกันอย่างนี้ไหมหรือว่าก็ยังปกติดีอยู่
ก็ไม่ไม่ได้โกรธกันนะคะเพียงแต่ว่าตอนนี้ครูครูไปปฏิบัติธรรมอยู่ ครูค่อนข้างที่จะไม่แทบจะไม่เจอคนเลยนานๆจะออกมาทีออกมาก็คือทำบุญหรือว่าออกไปก็ไปเที่ยวเลยแป๊บนึงก็กลับมาก็คือภาวนาครูแทบจะไม่เจอคนเลยเจอคนคือนับนับหน้าได้เลยไม่กี่คนตัวบัวเองบัวยังไม่เจอครูมาห้าหกเดือนละ
อืม ค่ะ
คือถ้าถ้าบัวไม่ไปไม่ไปปฏิบัติธรรมบัวก็ไม่เจอครูค่ะ
อ่า อ่ะงั้นงั้นถามต่อเรื่องนี้
ค่ะ
แล้วถอดอะไรนะตอนตอนบัวเรียนอะ บัวบัวมีถอดจิตมีแบบอะไรอย่างนี้ไหม
ค่ะ เอาเอา
ไปดูอดีตอะไรแบบเนี้ยค่ะ
คือเล่าเรื่องเริ่มต้นก่อนว่าบัวว่าบัวไปเรียนได้ยังไงได้ไหมคะ
ค่ะ
อืมอืม
อ่าคือคือบัวเริ่มต้นไปเรียนจากว่าตัวบัวเนี่ยมีปม มีปมในใจมีปัญหา
อืม อืมอืม
แล้วบัวก็หาว่าบัวจะให้ใครให้ใครแก้ปมซึ่งบัวไปเสีย เงินกับจิตเวชเนี่ยหมอจิตเวชเนี่ยบัวหมดไปหลายแสนมาก
อืม
แล้วปมที่บัวมีเนี่ยมันไม่หาย
อืม
พอมันไม่หายปุ๊บบัวก็หาว่าจะจะต้องให้ใครแล้วบัวก็พอรู้ว่าคุณครูมีคอร์สที่แบบ เรื่องจิตใต้สำนึกเนี่ยบัวก็เลยไปเรียน
อืม
แล้วก็พอบัวไปเรียนแล้วก็ครูแก้ปมตัวนี้ได้ นะคะแต่ก็ไม่ได้ย้อนอดีตไปขนาดนั้น
แล้วแล้วมีการสะกดจิตอะไรไหมคุณบัวมีการสะกดจิตไหม
ไม่มี ไม่มีการสะกดจิตค่ะเพียงแต่ว่าครูเขาเขาพูดให้ พูดพูดเป็นรวมๆนะคะแต่ว่านักเรียนแต่ละคนก็จะต้องเอาเรื่องที่ครูพูดเนี่ยมาจับกับเรื่องของตัวเอง
อ๋อ
ว่าตัวเองอ่ะมีปัญหาอะไร
อ๋อก็คือฟังแล้วเนี่ยฟังฟังฟังแล้วก็ใช้ความเข้าใจจากการฟังเนี่ยมาแก้ปัญหาปมของตัวเองอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ใช่
คือครู
อ๋อ
ใช่ถูก
บอกแค่หลักการอย่างเงี้ยเหรอแล้วเราก็มา
ใช่ใช่ครูพูดแค่หลักการอย่างเช่นว่าอย่างเช่นว่าสมมุติเราบอกว่าเราเคยเสียใจใจมามากเนี่ยเสียใจเรื่องอะไรอ่ะเราก็คิดเราเสียใจเรื่องอะไรเอาเราเสียใจจากคนที่เรา
อ๋อ อื ม
จากคนที่คนที่เรารักเรารัก และอย่างเงี้ยสมมติบัวเป็นเรื่องพ่อแม่บัวน้อยใจพ่อแม่บัวก็จะไปจับเรื่องพ่อแม่อ่ะใครน้อยใจแฟนก็อาจจะไปจับเรื่องแฟนคือทุกคนก็จะไปจับประเด็นของตัวเอง
อ๋อ
แล้วก็จะคิดตามคิดตามครูคิดตามในสิ่งที่ครูพูดแล้วเราก็จะอย่างอย่างบัวเนี่ยปัญหาของบัวคือเอาพูดง่ายๆบัวเนี่ยเป็นคนที่ขี้น้อยใจ ชอบคิดว่าคนไม่รักเราชอบมีปัญหาเรื่องคนไม่รักเราทีเนี้ยสิ่งที่ครูทำก็คือครูอ่ะทำให้เรารู้ว่าเราเนี่ยเป็นที่รัก
อืม
คือ ของพ่อแม่และของทุกคน
ทำยังไงอะคะทำให้เรารู้สึกว่าเป็นที่รักเนี่ยเขาทำกันยังไงอะคะ
ทำให้ยังไงอ้าวบัวถามอ่ะสมมติสมมติสมมติพี่ตะสมมติบัวคุยพี่ตะ
เออ ค่ะ เออ
สมมติว่าพี่พี่พี่ตะไม่ไม่เคยรักพ่อแม่อย่างจริงจังอย่างจริงใจบัวถามพี่ตะว่าพี่ตะลองคิดดูสิคะลองเล่าเล่าเรื่องที่พี่ตะประทับใจที่คุณแม่ทำให้พี่ตะมากที่สุดสิคะ
อืม
อ่ะพี่ตะพี่ตะอาจจะลืมไปหมดแล้วก็ได้ว่าแม่เคยทำอะไรพี่ตะพี่ตะบอกว่าโอ๊ย
ครูบัวคุณ แหมไม่อยากจะบอกเลยคุณบัวต้องไม่มีความทรงจำเลยอะค่ะ
ก็นี่ไงเพราะพี่ตาไม่มีความทรงจำไง
ไม่มีเพราะว่าไม่เคยมีแม่ไงคะ
อ่ะงั้นงั้นบัวก็ถามเรื่องคุณพ่ออัน
ก็ต้องเป็นเรื่องอื่น
ไม่มีเหมือนกันค่ะ
ก็ต้องเป็นเรื่องอื่น
อ่ะ งั้นก็ต้องเป็นเรื่องคนที่คนที่เลี้ยงพี่ตะมาสมมุติ
เออ
อืม
พี่ตะก็ต้องไปจับไปจับกับกับที่ตรงกับชีวิตพี่ตะ
โอ้ เอาเดี๋ยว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 เราอย่าเราเราอย่ามาแก้ปัญหาปมต้าไม่มีปมแต่ว่าเมื่อกี้ย้อนไปนิดนึงต้ายังไม่เคลียร์เลยว่ากะละแมกับครูอ้อยอะตอนนี้ความสัมพันธ์เป็นยังไงเมื่อเมื่อกี้เรายังยังตอบ
อ่า
อ๋อ
ไม่ชัดเลยนะ
ก็เขาเท่าที่ทราบก็คือ
เออ
ก็คือก็คือไม่ค่อยได้เจอกันเพราะว่าอย่างที่บัวบอกว่าว่าคุณครูคุณครูอยู่เป็นปฏิบัติธรรมมากกว่าก็เลยไม่ค่อยได้เจอ
เออ เออแต่ว่าถ้าเคยเห็นว่ากะละแมมีธุรกิจใช่ป่ะ
คุณแม่ ค่ะ
Ener-
Power Shot
Power Shot Energy Ball อะไรอย่างเงี้ยเป็นธุรกิจของกะละแมเองหรือว่าเป็นธุรกิจของกลุ่มคนที่อยู่ในกลุ่มอ่าลูกลูกลูกศิษย์ครูอ้อยเข็มทิศชีวิตอะคะ
ค่ะ Powerball เนี่ยของกาละแมเองค่ะกาละแมทำเองปั้นเองกับมือมาตั้งแต่ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วตั้งแต่ช่วง
อ๋อทำเอง
ช่วงโควิด
ไม่นะ Power Ball
นานนานหลายปีหลายหลาย
อ๋อไม่เหมือนกันเหรอ
ทำ Power Shot
ปี หลายปีแล้วค่ะ Powerball หลายปีแล้วค่ะส่วน
อ๋อ อ๋อ power ball
Power Shot นี่บัวบัวไม่ทราบจริงๆอันนี้บัวไม่ทราบจริงเรื่องธุรกิจของเพื่อนในห้องบัวไม่ทราบจริงๆแต่แต่บัวรู้แต่ว่าเขาทำแค่นั้นเองแต่บัวไม่ทราบจริงๆว่าเขาทำ
อ๋อ
แต่ว่าเขาเขาไม่ได้เป็นเจ้าของถูกไหมเขาแค่มีหุ้น
กับใคร เขาก็คงคงจะมีเพื่อนหุ้นด้วยมั้งคะแต่ว่าอันตรงนี้บัวไม่ทราบจริง
อ๋อโอเค
อืม
ๆค่ะตรงนี้ไม่ทราบจริงๆอันอันนี้ไม่ทราบจริงๆค่ะแต่แต่เท่าที่ทราบก็คือว่าก็ก็ครูครูกับกับกับคุณแม่เนี่ยก็คุยกันด้วยดีค่ะเพราะว่าคุณคุณครูก็บอกบอกคือคือคือแม่ไม่สะดวกที่จะมาปฏิบัติธรรม
ไม่ทราบก็ไม่ถามเรื่องนี้ โอเค ค่ะ
อืม
คือก็มาบ้างตอนตอนมาแรกๆบัวก็เจอเขาก็มาบ้างก็ยังนั่งยังยังนั่งคุยกันเลยแต่ตอนหลังๆก็คือเขาก็ไม่เขาก็มีธุรกิจมีการงานอะไรของเขาเขาก็ออกไปทำก็เลยเขาก็เลยออกไปข้างนอกเขาก็เลยไม่ได้มาปฏิบัติธรรมเขาก็เลยไม่ค่อยได้เจอกับแม่อันนี้คือที่บัวทราบ
อืม ก็ ก็พูดได้ว่ากลุ่มกลุ่มของครูอ้อยนี่ก็คือ
ไม่ ค่ะ
ก็จะแบบใครว่างก็เวียนมาใครอยากไปชวนใครไปก็เหมือนกับกลุ่มกลุ่มเพื่อนที่มาเจอกันตามปกติถูกป่ะ
ใช่ ใช่ค่ะกลุ่มของครูใช่ ใช่ ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ โอเค
ใช่ค่ะก็ใครใครว่า
ไม่ได้มีใครเป็นศิษย์เอก
ไม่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 มีค่ะก็แต่ก็ก็คือมันก็คงเหมือนเพื่อนสนิทนะคะก็คงจะมีคนที่ที่เจอกันบ่อยๆก็คงมีก็ก็คงมีนะคะที่เจอครูบ่อยๆก็คงมีค่ะแต่คนอื่นก็คือใครว่างก็ไปใครไม่ว่างก็ไม่ไปแค่นั้นเองค่ะ
อืม
และเรื่องเรื่องการปฏิบัติธรรมของคุณครูที่ครูจัดครูก็ไม่เคยเก็บตังค์แม้แต่บาทเดียว
อืม
ไม่เคยเก็บตังค์นะคะทุกอย่างทุกอย่างคือมีแต่คนคือคุณครูออกเองกับบางคนบางทีก็มีคนอ่ะช่วยบริจาคช่วยอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เหมือนปฏิบัติธรรมทั่วไปไม่มีการต้องเสียตังค์เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ไม่ใช่เรื่องเสียเงิน
โอเคแล้วมีอะไรอยากอยากรู้ไหมคะ
ไม่ไม่ก็
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ชัดๆคือไม่ได้
หรือ หรือแม้ หรือหรือแม้เวลาที่คุณครูทำบุญคุณครูก็ไม่เคยบังคับให้ใครทำบุญมากเท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่และเงินทำบุญก็ไม่ได้ผ่านมือครู
อืม
เงินทำบุญอย่างอย่างตอนนี้คุณครูสร้างเจดีย์เนี่ยบุก็ทำก็ครูแปะเลขบัญชีวัดอย่างชัดเจนทุกคนโอนเข้าวัดไม่ไม่ได้ผ่านมือครูไม่มีอะไรที่ผ่านมือครู
อืม
โอเคเข้าใจแล้ว
อืม แล้วก่อนก่อนก่อนที่เราจะได้คุยกันเนี่ยค่ะที่ที่คุณบัวกับคุณเข็มคุยกันเนี่ยคุณบัวได้คุยกับครูอ้อยด้วยไหมคะ
ค่ะ ได้คุย
อ๋อ
ได้คุยว่าอะไรอะคะ
ก็คือบอกว่าคุยกันว่าอ่าบัวจะมาให้สัมภาษณ์ยังไงดีอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อบัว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 ไม่ได้คุยว่าให้สัมภาษณ์ยังไงดีแต่บัวขออนุญาตเนี่ยขออนุขออนุญาตก็ก็แจ้งแจ้งครูว่าว่าคุณเข็มอยากรู้ว่าบัวเพราะคุณเข็มทราบว่าบัวเป็นลูกศิษย์คุณครูก็อยากรู้ว่า
อืม
อืม
บัวเคยเรียนเรียนมายังไง
อืม
ค่ะแต่ก็แจ้งอนุญาตแล้วก็บัวก็บอกคุณครูว่ามันไม่มีอะไรก็คือพูดความจริงแค่นั้นเองจบไม่มีอะไรที่จะต้องแบบต้องพูดยังไง
อืม อืม
ค่ะทุกอย่างคือความจริง
คือคือจริงๆอย่างนี้เข็มเข็มจะบอกเอ่อทุกคนอย่างนี้คือเข็มอ่ะเคยเจอครูอ้อยเป็นระยะระยะแต่ช่วงหลังเนี่ยก็คือเราเป็นเพื่อนกันทางโซเชียลมีเดียใน Facebook อะไรเงี้ยนะคะแล้วก็เวลาที่เข็มแบบ
อืม อืม
คือครูอ้อยเนี่ยเขาเขาจะไม่มากดไลค์มาคอมเมนต์อะไรเข็มทั้งสิ้นเลยแต่เวลาที่เข็มมีเรื่องทุกข์ใจ
อืม อืม
เข็มโพสต์ว่าเข็มอย่างเข็มเข็มทุกข์เรื่องหมาเนี่ย
อืม
มันตายอย่างเงี้ย
อืม
ทุกข์มากทุกข์จริงๆอ่ะครูอ้อยจะเข้ามาละ
อ๋อให้กำลังใจ
ให้กำลังใจคือเหมือนกับเวลาที่เข็มลันลาคุยเรื่องบ้าบอเนี่ยจะไม่เห็น
อ๋อ อืมแต่เวลาที่ทุกข์ใจเนี่ยครูอ้อยจะเข้ามา support อ๋อ
ประมาณนี้ค่ะ ใช่ก็เลยเข็มเข็มก็สัมผัสได้นะว่าเอ้ยถ้าสมมติว่าเป็นเป็นเพื่อนก็เป็นเพื่อนที่ค่อนข้างน่ารักมากเลยแหละ
อืม
แล้วคนนี้เนี่ยครูอ้อยก็ได้เขียนเอ่อ เข้ามาทาง ดี เอ็ม ใน Facebook อะค่ะเออใน inbox ว่าแบบว่าเออครูอ้อยเป็นกำลังใจให้นะครูอ้อยเข้าใจเลยว่าการสูญสูญเสียหมาพูดแล้วก็จะร้องไห้ดูดิ
อืม เออดูสิน้ำตาคลอแล้ว
หมาแบบ
เอาเอาเอาอย่างนี้คุณบัวดิฉันเป็นคนนอกนะที่ฟังฟังฟังแล้วก็สิ่งที่ถามคุณบัววันนี้ก็คือสิ่งที่ฟังฟังมานะคะคุณบัวคะ
อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
คนคนที่ได้เข้าไปเรียนได้เข้าไปใกล้ชิดได้เข้าไปฟังครูอ้อยเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยสามารถที่จะแก้ปมหรือว่าแก้ความแบบสิ่งที่ติดข้องอยู่ในใจได้ทุกคนไหมคะ
บัวว่าคงไม่คงคงไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์มั้งคะ
อืม
แต่ว่าแต่คนส่วนใหญ่ที่ที่ที่มาซ้ำแสดงว่าเขาเห็นผล
อืม
ค่ะก็คือคนที่เขาแก้ปัญหาได้
อืม
ค่ะ เหมือนเหมือนอย่างที่คุณอะตอมพูดแฟนคุณอะตอมมาสามสี่ครั้งก็เพราะแฟนคุณอะตอมแก้ปัญหาได้
อืม อืม
แฟนคุณอะตอมเป็นแพนิคแล้วก็มาหามามารักษากับคุณครูแล้วก็ไม่ใช่มารักษามาเข้าคอร์สแล้วก็หายค่ะ
อืม
อืม อืม
นะ
อ่ะ
เห็นไหมเนี่ยอีกมุมนึงเห็นไหม
อ่า เออเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะก็ก็เอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อาจจะฟังตอนนั้นแล้วก็สงสัยเนี่ยถ้าเคส
เลิศอยู่
อืม
ของอ่าอาตุยนะคะก็เอ่อคิดว่า ถ้าอาตุยบอกว่าเป็นหนี้อยู่เนี่ยก็น่าจะขายคอนโดแล้วก็ปลดหนี้ได้แต่เราก็ไปแต่หลังจากที่เป็นข่าวดังเนี่ยดิฉันก็เห็นเขาใน
อืม
TikTok เขาก็ขายอะไรนะครีมอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเขาขายครีมสวิสอะไรสักอย่างอ่ะใน TikTok เหมือนกัน
จริงเหรอ ก็จริงๆเวลา
อ่า
อ่ะเออ
เวลาจะไปรายการใดรายการหนึ่งมันต้องมีประเด็นแหละแต่เพียงแต่
อืม
ต้องมีเปอร์เซ็นต์
ว่า ถูกแต่ว่าการที่เราจะไปไปเอาประเด็นแล้วไปพาดพิงคนอื่นเนี่ยมันก็ต้องระวังนิดนึง
อืม อืม
อืม
อืมจริง
โอเคค่ะ
ใช่
ๆโอเค
อ่ะ
คุณบัวค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะวันนี้ก็เคลียร์เลยค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ ถ้าถามอะไรแล้วมันเป็นอะไรที่มันติดใจบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
ถ้าถามตามสิ่งที่ตั๊กเคยได้ยินมาค่ะ
อื ม
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เริ่ม <laughs> ขอบคุณมากค่ะครูบัวคะวันหลังเนี่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ยเอารูปที่เราเคยถ่ายด้วยกันมาให้ดูบ้างนะคะ
โอ้ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ได้ค่ะ
มากค่ะ
ค่ะคุณบัวขอบคุณมากเลย
ค่ะได้ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ